Two Friends Channel เย้
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พบกับหวายอีกแล้วนะคะ วันนี้หวายขออนุญาตใช้ฟิลเตอร์นะคะทุกคน วันนี้หวายจะมา เล่าเกี่ยวกับฝึกประสบการณ์วิชาชีพหรือการฝึกงานของหวายเองนะคะ ก่อนไปฟังนะคะ ก็ หวายก็จะมี วิธีการต่างๆนะคะ วิธีการเตรียมตัวก่อนที่จะ ไปฝึกงานนั่นเองค่ะ ไปรับชมกันเลย เอาไว้แล้วพรุ่งนี้ละกันเนาะแฮ่ สวัสดีกับเช้าวันใหม่นะคะทุกคน ก็อย่างที่บอกไปเมื่อวานนี้นะคะ ที่บอกไว้ว่า จะบอกวิธีการต่างๆ เดี๋ยวรอก่อนเนาะ ขอตัวไปอาบน้ำก่อนนะทุกคน เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังใหม่นะคะ แต่งตัวเรียบร้อยเสร็จแล้วนะคะทุกคน แต่เสียดายอ่ะ หวายมีงาน ไว้ตอน เลิกงานละกันเนาะ เดี๋ยวมาเล่าให้ฟัง เฮ้ทุกคน วันนี้หวายกลับมาจากการทำงานแล้วนะ จริงๆเลิกตั้งนานแล้ว แต่เพิ่งได้เริ่มอัด มาเริ่มกันเลย เย้ อันดับแรกก็คือ ไปอาบน้ำค่ะ เหนื่อยมาก อาบน้ำเถอะค่ะ ร้อนเหลือเกิน
ค่ะทุกคน หวายอาบน้ำเสร็จแล้ว คราวนี้จะจริงจังแล้วนะ คืออย่างแรกทางมหาลัยก็จะมี ปฐมนิเทศนะคะ เพื่อที่จะเรียกคุยกับนักศึกษาทุกคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอปฐมนิเทศจบแล้วใช่ไหมคะ ก็จะมีแบบฟอร์มมาให้แบบตัวอย่างอะไรอย่างนี้ว่าต้องทำยังไงต้องเข้าเว็บไซต์ไหนอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
ข้อ2นะคะ น้องๆจะต้อง ไปสืบค้นหรือค้นหาสถานที่น้องๆที่จะ ไปฝึกนั่นเองค่ะ ว่า สามารถรับเด็กฝึกงานอย่างเราหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ และก็ ติดต่อสอบถามสถานที่ ที่น้องจะไปฝึกนั่นเองค่ะ น้องได้ลองติดต่อหรือสอบถามไปทางสถานที่ที่น้องจะฝึก แล้วเขาตอบรับว่ายังเหลือที่ที่เรา ให้ฝึกอยู่เหลือตำแหน่งให้อยู่ก็ เริ่มดำเนินการได้เลยค่ะ ดำเนินการในที่นี้ก็คือ 1 น้องต้องไปกรอกแบบฟอร์ม ที่ในตัวอย่างมันจะมีบอกให้ ตอนที่ปฐมนิเทศอาจารย์ก็จะบอกไว้อยู่นะ กรอกข้อมูลเสร็จทุกอย่างแล้ว ก็ไปถ่ายรูปที่ใส่ชุดครุยเอาไว้ด้วยนะคะ เอาไว้แปะแบบฟอร์มแบบตัวสมัครของเราอะพอน้องๆกรอกแบบฟอร์มเสร็จแล้ว แปะรูปเสร็จแล้ว ให้น้องๆนำไปส่งที่สถานประกอบการที่น้องจะฝึก เพื่อที่ทางนั้นที่เขาจะได้เซ็นรับทราบยืนยันไว้ว่าเราจะมาฝึกที่นี่ ลืมไปอ่ะ ลืมบอกไปว่าต้องมีใบส่งมอบตัวด้วยนะ ไปขอกับอาจารย์ได้เลย อาจารย์ก็จะเซ็นรับทราบให้ เพื่อไปส่งที่สถานประกอบการจ้า ก็อย่าลืมส่งแบบฟอร์มให้กับอาจารย์ที่ปรึกษาเซ็นรับทราบด้วยนะ หลังจากนั้นปุ๊บก็รอฝึกงานได้เลยจ้า หมดแล้ว เย้